สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ ที่ชมคลิปนี้นะครับวันนี้งานเข้าอีกแล้ววัวมันมาตกน้ำนะครับ นะครับผมได้ดูครับ เข้ามาในสวน นะครับ
ขึ้นอยู่เนี่ย
ยังก่อน
มันดึงหูขึ้นเนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่เนี่ยมะ มันจะดึงหูสองหู
นี่ครับตัวมัน
มันดึงหูสองหูน่ะมันขึ้นอยู่ไงล่ะ
เพิ่นไปยัง โอ้ยเพิ่นเห็นเจ้าลงไปดิ
กูสิลงเลยมึงดึงหูขึ้น ดึงหูสองหูขึ้นมาเสียขามาใกล้นี่ก็ดีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวแต่เขาไป ตอนสิโอมันนั่นบ่
อุ้มตัวอุ้มมากูสิอุ้มตัวกูลงอ่ะ กูสิลงไปกู ขึ้นอยู่ว่าไงล่ะ กูทุบบอกมันก็ขึ้นอยู่
จะติทุบอันนี้ออกบ่คะนะ ทุบกอกสิขึ้นง่ายกว่าอันบ่
ขึ้นอยู่ว่าหันเดี๋ยวหาค้อนก้อนมาเนี่ย ทุบแล้วมันจะขึ้นง่าย
เออ เอาก็ไม่ก็ได้
เป็นไม่หาอะไร
ว้าลิซ่าไอ้แบ็คพิงมานี่ลูกลูกมานี่ว้ามานี่ มานี่มา พาเนี่ยมันซนมากนะครับมันพากันเข้ามาเล่นในสวนนะครับเดี๋ยว ครับดูไม่ได้ปิดสวนไว้นะครับ นี่คือสวนผักหวานนะครับ พากันมาเล่นแบ็คพิงมานี่ลูก มา นี่ครับดูครับตกแต่เช้าเลยงานเข้าแต่เช้าเลย มานี่มานี่ มา ล้อล้อบ่ทุบเอาขึ้นได้บ่ล่ะพ่อ พ่อ ล้อบ่ทุบเอาขึ้นได้บ่มันจับแต่อยู่เนี่ย เนี่ยพาน้องมาเล่นทำไมตรงเนี้ยนะฮะ อันนี้คือเป็น กดกดเกิดก่อนตัวนี้นะครับ พาน้องมาทำไมตรงนี้ ฮะ มองมาเล่นโซนกัน เป็นจังคือเขามาเล่นโซนกันสัวฮะ ไป มาจับขึ้นเบื้องก่อน
จะไทยเดี๋ยวเนี่ย เบื้องนี้ มันถึงง่ายกว่า
บันบัดตันดอกดอก
ขึ้นอยู่ว่าหันล่ะ อ๋อ เอาขึ้นมาเนี่ย
อ๋อเขาขึ้นตัวไม่ได้ยากปานนั้นเด้
เย็นเย็น เห็นเป็นสิบเรื่องนะ อ๋อขึ้น
ขึ้นมาดิขึ้นมา
ขึ้นมาวะเนี่ย
ขึ้นมามอ มอ มอมันบ่ดีดตกว่าตัวเนี้ย จะมาแซงเท่าบุญบ่มันมีน้ำบ่
หนังอยู่เฉยมันมีน้ำแทงมันไม่มีลงเกลือ
อ๋อ โอ้โหโอ้โห เอ๊บเอ๊บเอ๊บขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมา
ที่ทำเหรอ โอ้
เฮ้ย
ที่ได้ทำคนโอ้ยดึงหูบ่คน
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้ที่ได้ทำคนที่ขา
เอาขึ้นได้เลยเห็นบ่ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยก็หันนะ ขึ้นมาเลย ขึ้นได้เลยฮะขึ้นได้เลยวะ ไปเลยวะเอาไปแล้วไปแล้วออกไปออกไป พักกันออกไป เออ
น้ำใส่อีกเต็มขึ้นได้อยู่
ฮะ
แต่น้ำไม่ใส่มันก็เต็มขึ้นได้อยู่
มันสูงตินี่ร้อยอ่ะ
ไปเลยตัว
ร้อยเดี๋ยวมันโดดไปเลยเนาะ สามถอมันขึ้นออกไปแล้ว
น้ำมันก็ตั้งฟังก็ไปล้วตรงหูตัว
ไปแล้วไปแล้วออกกันไปแล้ว โอเคครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ดีครับ โอ้ เปียกทั้งตัวเลยนะครับ ฮะ คลิปตอนขึ้นมากดบันทึกไม่ทันนะครับ นี่ครับบันทึกเห็นแต่ตอนโดดขึ้นแต่ว่าตอนกำลังจะขึ้นบันทึกไม่ทัน ไม่ได้กดบันทึกไว้ มานี่มานี่มานี่ นะครับ โอ้โหเปียกหมดเลย อือ เปียกหมดเลยเช้าเลยนะครับ เปียกเบิดตันตัว
มันล่ามันเหนียวมันมันล่าจ้อย ยิบขา
บ่บ่เป็นหยัง น่าสิเป็นหยังขาบ่บาดดอก
ตัวมัน ใครอยู่
ขาบ่บาดดอก
เนี่ยก็สมีฝุ่นนั่นนี่
ขาบวมตัวน่ะ ข้างหนึ่งน่ะ ขาขวาน่ะ สองบวม นี่แหละพาเข้าไปน่ะ
นี่เหมือนนะ
เออ มันตัวนี้เด้พาเข้าไปน่ะ พาเข้าไปทัวร์น่ะ เออ ลิซ่าน่ะตัวเดียวเด้ พาเข้าไปหันไปนี่น่ะ
น้ำเขาเนี่ย
ฮะ
ใส่เขากินมันกินน้ำเขา
เออ
มันยังกินน้ำเขาเลยมันยัง หากินแต่กับเดียวแมวเลย
เอาเอาแล้วเอาแล้ว ขี้ดื้อเหมือน เสาเลย โอเคครับ
อยากหัว